ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับ ตู้เสียงกลางแหลมนะครับ หรือ ใช้งาน ได้หลายอย่างครับเป็นทั้งกลางแหลมได้เป็นทั้งมอนิเตอร์ได้นะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า เป็นตู้ PS นะครับ PS 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ปาก point source นะครับเป็นปาก 8x8 นะครับปาก 8x8 เนี่ยครับ แหลมนะครับโอ้แต่ แหลมนะครับแหลมเป็นแหลมTC CC นะครับนี่ TC CC นะครับ เป็น driver นะครับ TC CC นะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็จะเป็นถ้าเป็น เสียงแหลมของ รุ่นพิมพ์นิยมรุ่นของ NPE ก็จะเป็นคอม CC นะครับตัวนี้เป็นของแบรนด์เรานะครับเทคคอม เป็นรหัสโมเดล TC CC นะครับเทียบกันก็คือเท่ากันนะครับ เสียงแหลม driver คอม CC กับ TC CC เท่ากันนะครับตัวนี้นะครับ เป็นของแบรนด์ของเราเองนะครับแล้วก็ดอกเสียงกลาง12นิ้วนะครับ เป็นดอกคานินะครับรุ่นมรกตนะครับ Mark II นะครับ12นิ้ว <coughs> ส่วนงานนะครับก็จะเป็นงาน ใส่เพจนะครับใส่เพจหลังนะครับ ตะแกรงเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับเพจหลังนะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ นี่ครับตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์ด้านในฟิลเตอร์นะครับนี่ครับ นะ เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านทำหูจับนะครับก็จะเป็นเซาะร่องแล้วก็ใส่ยิงกล่องเหล็กข้างในนะครับ นะครับ ไม่ใช่เป็นพวกตีกล่องไม้ใส่นะครับ ตัวนี้จะทำเหมือนตู้บริษัท เหมือนของ Nexon เลยนะครับเหมือน Nexo เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ PS12 นะครับ ก็จะเป็นไม่ได้ใส่ network นะครับเป็นทำราคาประหยัดนะครับใส่ C คอมเอานะครับ C โมนะครับนี่ครับ C โมเสียงดีนะครับ เสียงดีนะนี่รายละเอียดงานโดยรวมแล้วประกอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับฟังเสียงดูนะครับ
เป็นผู้ จังได้ บ่สายดอกอายคันเจ้าสิเลิกสุราเลิกกินเหล้า เมายา ชีวิตชีวา สิได้สุขสันต์ คันอาย ลิกเหล้า เมื่อใด จังมาเว้ากัน น้องสิรอวันนั้น คันบ่นานรอได้อยู่ดอก คันอายเลิกเหล้า เลิกกวนหน้าหานหมอลำเลิกกินเหล้า เมาประจำค่อยมาจัดการเรื่องหัวใจต่อ น้องรับบ่ได้ อยากอายแม่กับพ่อ เพิ่นแห่งซองอยู่น้องลูกเคยลาเป็นผู้
เปิดใส่ mix ธรรมดานะครับ mix อนาล็อกนะครับ <coughs> คอร์ส EQ ก็จะเป็นของ Microtech นะครับ EQ ของ Pro Eurotech นะครับ คอร์ส Microtech 2ทางนะครับ <coughs> ด้านหลังก็จะเป็นเพจหลังนะครับ เพจเทคคอมของเรานะครับ <coughs> นี่ครับเพจหลังนะครับ <coughs> ฟังก์ชัน option ก็ เป็นรุ่น full option เลยนะครับ ก็คือใส่เพจหลังสวยงามนะครับ แล้วก็กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องเหล็กนะครับ กล่องเหล็กสวยๆนะครับ เพื่อให้ ไม่กินพื้นที่มากนะครับ กล่องเหล็กสวยๆนะครับ เหมือนตู้แบรนด์ดังๆนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับเนี่ยครับราคามันก็เลยจะสูงหน่อยนึง แต่ว่าเราได้งานที่คุณภาพนะครับ ได้งานที่สวยงามนะครับ บางคนก็จะไปเทียบใส่กันว่าซื้อมาเท่านั้นเท่านี้นะครับ แต่รายละเอียดงานมันก็จะต่างกันนะครับ ราคาก็ต่างกันไปนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราใส่ดอกเป็นดอก ที่เราให้ดูเบื้องต้นแล้วนะครับ ในคลิปนะครับ เป็นดอกนะครับ ดอก 12 นิ้วคานี้มรกตนะครับ แหลมก็จะเป็นแหลมคอมCC นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นของเทคคอมเรารุ่นรหัส TC44 นะครับ เท่ากันนะครับ แหลมC คอมเสียงแหลมก็จะเป็น C โมนะครับ C โมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ค่าก็จะประมาณ 1.5 ไมโครนะครับ ตัวนี้ C โมนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันอีกรอบนะครับ ฟังเสียงอีกรอบ ฟังเสียงอีกรอบนะครับ
ในบ่คือโท แค่กอดก็บ่เต็มใจ น้องรู้สึกได้ ถึงความเปลี่ยนไปครั้งนี้ เห็นหน้ามาฮอ ก็จอดเหมือนทุกที่ แต่เหมือนทำตามหน้าที่ บ่มีเศษหักคาใจ เหินห่างรับได้ แต่อ้ายเหมือนใจยามเจอ ปล่อยให้ยิ้มเก้อ คนเจอแววตาแรงร้าย บ่คุ้มค่ารอ ตั้งต่อให้ฟ้าเคียงใจ ผูกน้องด้วยโซ่ฮักไว้ แล้วอ้ายดึงใจห่างกัน คนหมดฮักกัน ความสำคัญจะเหลือแค่ไหน ยิ้มที่มีให้ คล้ายๆยิ้มไปเงินนั้น ทำอย่างที่เคยแต่บ่คือที่เคยทำกัน รักขาดชูรสน้ำตาล นับวันมีน้ำตาปน ในบ่คือท้อ แค่กอดก็บ่เต็มใจ เป็นหยังน้ออายหัวใจเปลี่ยนไว้น้อ คน รอยอุ่นอ้อมกอดไปยอดไปทุกตำบล พอมากอดน้องจึงมนทำเหมือนคนบ่มี ใจ
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ PS12 นะครับของค่ายเทคคอมของเรานะครับ เนี่ยครับ PS12 นะครับเทคคอมนะครับ กลางแหลมนะครับ12 นิ้วนะครับ เป็นตู้ PS ตู้ทำมอนิเตอร์ทำ เสียงกลางแหลมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์เพจหลังนะครับ รายละเอียดงานก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ ราคาอาจจะสูงไปหน่อยนึง แต่เรา เอาเน้นคุณภาพนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับตะแกรงสวยๆนะครับนี่ครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ทักทายเข้ามานะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับ 0932093195 นะครับ <coughs> หรือจะมาฟังเสียงที่หน้าร้านได้นะครับ ฟังเสียงแล้วก็ดูรายละเอียดของงานนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ก็ มาได้ครับที่หน้าร้านนะครับเทคคอมแอนด์ซาวด์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรสอบถามมาได้นะครับ 0932093195 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ